สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีวันพ่อด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะมีไม้สวยๆมาแบ่งปันแม่ๆกันอีกแล้วนะคะ กับสวนเกตนรินทร์บอนสีนะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 68 นะคะ วันนี้วันที่ 5 ธันวาคมนะคะ ช่องทางการติดต่อเช่นเดิมเลยนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0932907933 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ แล้วแต่พ่อๆแม่ๆสะดวกว่าจะโทรหรือว่าแอดไลน์มาสั่งกันดีนะคะ แม่ๆได้เลยช่องทางไหนสะดวกทักกันมาได้เลยนะคะ 0932907933 โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ค่าจะส่งเหมือนเดิมค่ะแม่ๆจะส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ ค่าจะส่งแบบปลายทางเหมาเหมา70 บาท แบบปลายทางนะคะแม่เหมาเหมา70 บาท ซื้อกี่ต้นก็ได้เหมาเหมาปลายทาง70 บาทนะคะ ค่าจะส่งแบบโอนเงินเหมาเหมา50 บาท ซื้อกี่ต้นก็ได้จ่ายเพียง50 บาทแบบโอนเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะแม่ๆไปที่ต้นแรกเลยต้นนี้คือแบบสวยมากหน้าว้าวมากค่ะ สวยมากๆแม่พันธุ์อย่างดีค่ะแม่หน้าไม้สวยมากค่ะ ต้นนี้เป็นแม่ไม้เป็นหน้าไม้ที่หนูเลือกเก็บ ทำพันธุ์นะคะ แต่หนูจะเอามาแบ่งหนึ่งต้นเผื่อใครอยากเก็บนะคะ Sunset Sky นะคะ เป็นไม้ที่ ในตลาดเล่นกันเลย ตัวนี้นะคะ ในตลาดเล่นกันเลย ต้องเก็บแล้วขายดีด้วยค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แม่ๆอยู่ในกระถาง6 นิ้ว อยู่ในกระถาง6 นิ้ว แล้วคือหน้าไม้ความป้ายความด่างของเขาคือสวยมากค่ะ Sunset Sky กระถางนี้นะคะแม่ขอราคาที่900 บาทนะคะ ถ้าใครรับนะคะแม่ หน้าไม้ ขายความสวยกันเลยนะคะ หน้าไม้สวยมาก ถ้าใครอยากเก็บทำพันธุ์นะ เพราะว่าต้นนี้หนูเก็บทำพันธุ์อยู่ ก็เลยเอามาแบ่งหนึ่งต้นเผื่อมีใครอยากเก็บไม้ตัวที่เขาเล่นกันเป็นกระแสแล้วก็ขายดีนะคะ ตัวนี้นะคะ Sunset Sky ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะแม่ๆยิ่งโตยิ่งสวย เก็บได้เก็บเลย เก็บได้เก็บเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ สวยมากๆค่ะ หน้าไม้สวยนะคะแม่ หนูเลือกแบบหน้าป้ายด่างสวยๆเลย ดูก่อนนะคะ ต่อไป ไปต่อที่ต้นนี้เลยค่ะ แฟนต้าน้ำแดงแฟนต้าน้ำแดงมี2ต้น อันนี้จะเป็นแบบไซส์โตนะคะแม่แต่อยู่ในกระถาง4แม่ต้องเอาไปเปลี่ยนได้เลย กระถางละ200บาทปกติหนูเคยขาย300นะแม่นะหนูให้กระถางละ200บาทดูไซส์นะคะ โตค่ะแม่แม่นี่เลย200บาทนะคะ200บาท แฟนต้าน้ำแดงสวยๆบอกเลยเป็นไม้ที่สวยมากหน้าแจ่มยิ่งโดนแดดนะคะแม่แสบตามากๆเลยสีสันนะคะแล้วก้านเขาอวบนะคะใบใหญ่ๆนะคะแม่ แข็งแรงสวยงามค่ะแฟนต้าน้ำแดงกระถางละ200บาทจะมีมาแบ่ง2ต้นคือไซส์ใหญ่ใครที่ชอบแบบว่าไซส์ใหญ่สวยเลยจัดไปได้เลยค่ะแม่เอาไปขึ้นกระถาง10นิ้วหรือว่า8นิ้วได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะแฟนต้าน้ำแดง ต่อไป ไปต่อที่ต้นนี้ก่อนดีกว่าค่ะแม่ๆเดี๋ยวไปต่อที่ต้นนี้เพราะรอบก่อนหนู ไลฟ์ไป มีคนถามนะคะแม่ ต้นนี้ชื่อว่าดาริกากระถางละ70บาทค่ะแม่ ใหญ่นะคะไม่เบบีนะใหญ่เลยแม่ต้องเอาไปเปลี่ยนกระถาง70บาทนะคะ70บาทมี2ต้น มี2ต้นนะคะแม่ๆนี่ สวยๆเลยดาริกา70บาทมี2ต้นนะคะ ต่อไปสีเลิกงามค่ะแม่ๆกระถางละ70บาทสวยๆเลยแล้วต้นใหญ่ด้วยนะคะนี่ค่ะ ต้นใหญ่เลยค่ะแม่ๆสีเลิกงาม70บาทต้นใหญ่ๆเลยนะคะ มีมากกว่า2ต้นนะแม่แต่หนูเอามาลงคลิปให้แม่ดูเป็นตัวอย่างว่าต้นขนาดนี้นะหน้าไม้ก็ป้ายด่างสวยนะคะ70บาทมาได้เลยค่ะแม่ๆต่อไปต้นนี้ สวยมากค่ะต้นนี้เป็นอีกหนึ่งตัว ที่เก็บที่กำลังสะสมกันให้เป็นตู้ ต้นนี้นะคะแม่นี่เขาก็หากันแล้วก็เก็บกันนะคะชื่อว่ากิตติมาศเจตจิลากระถางละ150บาท150บาทวันนี้คือไซส์ใหญ่ เอาไปขึ้นกระถาง8นิ้วนะคะแม่ดู ใบดกนี่ เดี๋ยวพอแก่เต็มตัวนะคะแม่เขาจะเริ่มออกชมพู ผ้าชมพูสวยมากค่ะต้นนี้นะคะกิตติมาศเจตจิลา150ไซส์เบ้อเร่อเลยแม่ กระถางเล็กก็จริงนะแต่ต้นใหญ่นะคะอันนี้นะคะแม่ ใหญ่คุ้มๆเลยถ้าเกิดแบบว่าไซส์นี้เอาไปเปลี่ยนกระถางใหญ่เขาก็ขายกันอยู่ที่450แล้วนะคะแม่ๆหนูไม่มีเวลาเปลี่ยนกระถาง150เช่นเดิมแต่ต้นใหญ่กว่าเดิมนะคะ สวยๆเลยกิตติมาศเจตจิลานะคะ เบิ่มเลยค่ะแม่ๆนี่ สวยๆนะคะ ต่อไป มาต้นนี้ค่ะศิลาหุ้มทองค่ะแม่ๆศิลาหุ้มทองอันนี้เขาแบบว่าขึ้นเป็นกอเลยนะคะ มีประมาณ1 2 3 4 5 5น่าจะมีประมาณ5ต้นนะคะแม่ๆคือเขาขึ้นเป็นกอเนี่ยเอาไปเปลี่ยนกระถางใช่ไหมแม่คราวนี้ก็เป็นกอไปเลย ศิลาหุ้มทองเขามีการติดด่างนะคะแม่แต่ต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆนะ ต้นนี้นะคะน่าจะมีทั้งหน้าแผงทั้งหน้า original รวมกันในกระถางเดียวกันค่ะแม่กระถางนี้ขอ150 บาท150 บาทดูเป็นพุ่มเป็นกอเลยค่ะแม่ นี่เลย150 บาทนะคะ ศิลาหุ้มทอง หรือใครชอบแบบนี้ ตัวศิลาหุ้มทองแผงค่ะแม่ ปกติหนูขายอยู่105เนาะแม่เนาะศิลาหุ้มทองหน้าด่างแผงแบบนี้หนูให้100 บาทนะใครรับขนาด ไซส์ และราคาได้จัดไปนะคะดูก่อนนะคะ หน้าเขาสวยศิลาหุ้มทองแผงค่ะแม่100 เดียวนะคะ100 เดียว ต้นนี้ก็100 เดียวแต่ต้นนี้มี1 2ประมาณ3ต้นขึ้นเป็นกระจุก ชิ้นเขี้ยวน่าจะหลายชิ้นนะคะ นี่100 เดียวเช่นกันชอบต้นไหนต้น1ต้น2บอกได้นะคะ ต่อไป2ต้นนี้ค่ะแม่ๆต้นนี้มีจำนวนอีกนะคือสวยต้องเก็บแล้วใครเล่นบอนสีต้องมีนะคะแม่ต้นนี้พลักหน้าทอง120 บาทพลักหน้าทอง120 บาทเดี๋ยวเขาจะมีความเป็นส้มนะคะแม่เหลืองเป็นส้มคือต้นนี้มีเม็ดขาวสวยมากๆนะคะเป็นไม้ทรงพุ่มใบดกค่ะแม่ๆไม่สูงเก้งก้างนะคะ ต้นนี้สวยมากพลักหน้าทอง กระถางละ120 บาทค่ะแม่ๆ120 บาทนะคะมีมากกว่า2ต้นแต่หนูเอามาให้แม่ๆดู2ต้นค่ะแม่ๆพลักหน้าทอง120 บาทจ้า ต่อไปต้นนี้เลยต้นนี้ชื่อว่าเจ้าสาวเจ้าสาวสวยๆค่ะแม่ๆไซส์กระถาง5 นิ้วครึ่งหรือ6 นิ้วประมาณนี้นะคะ170 บาทหน้าไม้คือแจ่มมากค่ะ แจ่มมากคือป้ายชัดนะคะเจ้าสาวใบนี้ก็จะออกโรยๆแล้วเนาะแม่แต่เขายังไม่ทิ้งดีนะ นี่เลย170 บาทใครจะรับนะคะต้นนี้ทักได้เลยนะคะแม่ๆสวยมากนะคะ ต่อไปต้นนี้เลยหนูเชียร์มากค่ะแม่ฟ้าหลวงนะคะแม่ฟ้าหลวงต้นนี้เลยสวยมากๆค่ะแม่อันนี้เป็นแม่พันธุ์แล้วนะแม่แม่พันธุ์แล้ว สร้างหัวแล้วด้วยนะคะ สวยๆเลยแม่ฟ้าหลวงหน้าไม้หลากสีมากและคือต้นนี้แอบมี2ต้นคู่แฝดเลยนะคะมี2ต้นเลยนะคะต้นนี้ ต้นหนึ่งแล้วตรงนี้ต้นหนึ่งค่ะแม่ นี่ ด่างสวยเหมือนกันคู่กันทั้ง2ต้นปกติไซส์เนี้ย เล็กกว่านี้นะคะแม่หนูขาย350แล้วคือต้นเดียวแต่ต้นเนี้ย ไม้เริ่มสร้างหัวแล้วแล้วเขาก็มีต้นคู่ขึ้นมาแล้วนะคะแม่เหมือนมี2ต้นขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วหน้าไม้สวยด้วยปกติหนูขายอยู่350ถ้าต้นเดียว อันนี้หนูขอราคาที่390บาทค่ะแม่390บาทได้2ต้นเลยนะมี2ต้นเลยนะแม่หน้าไม้สวยมากมีกระถางเดียวนะคะแม่ฟ้าหลวง แบบทรงแบบนี้เลย ดูสีสันค่ะแม่ หลากสีหลายสีมากๆ390บาทมีกระถางเดียว2ต้นด้วยค่ะแม่ เป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะ ใครชอบต้นนี้นะคะแม่หนูเชียร์เลยแล้วเขาสวยมากค่ะ หลากสีมากๆนะคะ ต่อไปต้นนี้เลย ต้นนี้หนูคิดว่าจอมหนูก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าไม่จอมก็จอมถ้าไม่จอม ก็อาจจะเป็นจอมนะคะแม่ ขอราคาที่120บาทต้นนี้คือ นำโชคค่ะแม่เขามีความป้ายนะนำโชคป้ายนะคะ ตอนนี้ใบกลมมาแรงนะคะแม่ไม้ใบกลมมาแรงนะคะนำโชคเขาเป็นไม้ใบกลมนะคะ เก็บได้เลย120บาทค่ะใบนี้กำลังจะทิ้งแล้วค่ะแม่แต่เขายังไม่โรยสีเขาซีดแล้วนะปล่อยให้เขาหลุดเองเนาะแม่เนาะ นี่เลย เขาจะเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะแม่แล้วเขาจะมีความป้ายชมพูเข้มขึ้นมาแบบนี้ค่ะเขาสวยนะแม่เขาเป็นไม้ที่สวยมากนำโชคชื่อดีด้วยเลี้ยงไว้ในบ้าน หลอดใหม่มาแล้วนะมีหลอดแล้วนะนี่120บาทเบาๆเลยนะคะแม่นำโชค120ไม้ใบกลมตอนนี้ราคามาแรงนะคะราคาดิดขึ้นเลยช่วงนี้นะคะใบกลมนะคะแม่ นำโชคต้นใหญ่นะคะนี่ ไม่เล็กนะคะแม่อยู่ในกระถาง6นิ้ว5นิ้วครึ่งประมาณนี้นะคะ ต่อไป สาวนครชัยศรี มี2ไซส์แต่ราคาเดียวกันอันนี้สูง อันนี้สูงเลี้ยงในร่มหน่อยค่ะแม่80บาท แต่ก็หน้าสวยนะจริงๆหน้าเขามาครบนะแต่คืออันนี้เขาสูงละ80บาทต้นนี้ก็80บาทสวยมากแต่เตี้ย สวยมากเลยนะแม่แต่เตี้ยเลือกเอา บอกว่าเอานักสาวนครชัยศรีสูงเอาสาวนครชัยศรีเตี้ย เนาะแม่เนาะนี่เลยพ่อพ่อแม่แม่ F ได้นะมีลูกค้าเซลหนูมาบอกว่าพูดแต่แม่แม่พ่อพ่อก็อยากได้ว่าอย่างนั้นมา F กันได้เลยค่ะ ชอบต้นไหนโทรกิ้งก้างกันเข้ามาเชิญชวนทุกคนนะคะแม่แม่ถ้ายังไม่ถูกใจก็ฝากติดตามด้วยดูก่อนได้ค่ะแม่ไม่ซื้อไม่ว่ากันสอบถามได้นะคะ สวยๆถูกใจต้นไหนก็กิ้งก้างกันเข้ามาได้นะคะ ต่อไปต้นนี้ชื่อว่าเขาเป็นพญาดำรงราชานุภาพจริงๆเขาจะมีป้ายเขียวมาเนาะแม่ๆเนาะอันนี้เหมือนแผงแดงทั้งใบแต่แดงก็สวยแม่ แล้วใบเขามันนะคือสวยมากสวยใบแข็งอะแม่สวยเอาไปปลูกรวมกันเป็นพุ่มนะสวยมากๆเลยต้นละ40 บาท อย่างสวยค่ะแม่ หนูไม่แน่ใจนะว่าต้นเนี้ย แผงแดงทั้งใบเขามีชื่อหรือเปล่าหนูก็ลืมนะคะแม่บางทีเขาอาจจะมีชื่อแล้วหนูลืมก็ได้นะคะแม่แผงมาจากเจ้าพญาดำรงเจ้าพญาดำรงจะป้ายเขียวมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยแดงทั้งใบเลยแล้วก็ใบเขาก็แข็งเหมือนเดิมก้านใบแข็งแรงค่ะใบมันเงานะคะกระถางละ40 บาทมีมากกว่านี้นะแม่ถ้าใครรับนะคะ ไซส์แข็งแรงเลยนะคะ เจ้าพญาดำรงราชานุภาพต่อไปมาต้นนี้ นี่เลยแม่อ่ะ มู่หลานค่ะแม่แม่ไม้ต้นนี้หลายๆคนก็รู้จักหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะคะเป็นไม้ประกวดที่ชนะมาหลายเวทีแล้วนะเป็นใบกาบแล้วใบเขาจะใหญ่แผ่ ใหญ่มากๆเลยค่ะแม่แล้วเขาจะมีความอมชมพูถ้าตอนโตๆนะคะแม่เขาขาวชมพูสวยมากๆถ้าใครไปงานประกวดบอนก็จะเห็นส่วนมากเขาชอบเอามู่หลานไปประกวดนะแล้วก็ได้รางวัลด้วยนะเขาใบใหญ่ คือใหญ่แล้วสวยอะคือใหญ่มากอะใหญ่เกือบเท่านี้ยังได้เลยค่ะแม่เกือบเท่าถาดอะใบหนึ่งอะที่เขาเลี้ยงงามๆนะคะแม่เอาไปขังเดี่ยวเอาไปขังกระโจมเลี้ยงเดี่ยวนะใบจะสวยมากเลยค่ะแม่มู่หลานกระถางละ80 บาทนะคะ มู่หลาน80 บาทค่ะ ไม้ประกวดนะคะแม่80 บาทนะคะ ใครอยากเก็บนะคะแม่ มีไม่เยอะนะคะแม่แต่คิดว่ามีอีกแต่น่าจะมีอีกไม่เยอะเพราะหนูมาให้แม่ดูแค่3ต้นก่อนเนาะ ต่อไปต้นนี้เลยค่ะแม่แม่รอบก่อนตามหากันหนักมากนะคะ รอบนี้ได้มา น่าจะมีอีกสักต้นหรือ2ต้นนี่แหละแม่แต่หนูเอามาให้แม่ดูแค่2ต้นก่อนแล้วหน้าแจ่มมากเลยนะคะแม่ ชื่อว่าช้อนซับนะคะแม่ช้อนซับ120 บาทใครเก็บ ใครสะสม ไม้ใบแปลกๆแบบนี้เดี๋ยวเขา จะมีความห่อขึ้นเป็นช้อนน้อยๆแบบนี้ค่ะแม่เนี่ยห่อขึ้นนะคะเดี๋ยวเขาจะมีความกลม สวยต้นนี้คือเป็นไม้ที่น่ารักมากค่ะแม่ๆต้นนี้นะคะกระถางละ120 บาทนะคะ ช้อนซับนะคะเก็บได้เก็บเลยค่ะแม่ เดี๋ยวเขาจะมีความเป็นช้อนเป็นถ้วยขึ้นนิดๆสวยมาก ต่อไปต้นนี้ชื่อว่าพรเจ้าสัวหน้าแดงกระถางละ50 บาทพอ พรเจ้าสัวหน้าแดงกระถางละ50 บาทก็เขาก็ติดด่างอยู่ทุกใบอยู่นะคะแม่ๆ50 บาทให้เบาๆ50 บาทให้เบาๆค่ะ50 บาทเบาๆนะคะแม่ๆ50 บาทเบาๆกันเลย ต่อไป ต้นนี้ องค์หญิงทอฝัน60 บาทค่ะ60 บาทนะคะ60 บาททอฝันนะคะ ต่อไป ต้นนี้ชื่อว่ามณีล้อมเพชรแผงกาบกระถางละ200 บาทนะคะมีความด่างทุกใบนะคะไม้ตัวนี้ก็คือเป็นไม้ที่น่าเก็บอีกเช่นเดียวกันเพราะว่ามณีล้อมเพชรเป็นไม้ตลาดอยู่แล้วแล้วมาได้แผงกาบด้วยเป็นไม้ที่น่าเก็บนะคะแม่ๆกระถางละ200 บาทนะคะกระถางละ200 บาทเป็นกาบมีแข้งนะคะแม่ๆ เป็นกาบแล้วเหมือนมีแข้งแข้งกาบขึ้นมา200 บาทนะคะมีมากกว่านี้นะแม่แต่หนูเอามาให้ดูแค่ต้นเดียวหรือใครอยากดูหน้าไม้ก็แอดไลน์มาขอกันดูได้นะคะ ต่อไป ต้นนี้เบาๆ อันนี้คือ อันนี้จริงๆนานแล้วค่ะแม่ อันนี้นานแล้ว นะคะโตในกระถางสี่คือใหญ่และหลวงตาเมือง หลวงตาเมืองก็ติดด่างอยู่นะคะใหญ่อย่างนี้เลยค่ะแม่ไซส์ใหญ่ไซส์โตแบบนี้เลย60 บาท60 บาทนะคะ60 บาทนะคะหลวงตาเมืองค่ะ60 บาท